Happy New Year and Merry Christmas สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน ชาวธาตุน้ำนะคะ ผู้ซึ่งมีความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศไหนดูสิว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกข์นะคะ จะมาสื่อสารอะไรให้กับชาวราศีมีน ชาวธาตุน้ำค่ะ แม่หมอเลือกไพ่ออกมาจำนวนสามใบแล้วนะคะ ชาวราศีมีนชาวธาตุน้ำท่านเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีเยี่ยมและเป็นเลิศ ท่านมีเป้าหมายเนี่ยอยู่อย่างสม่ำเสมอเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยให้ท่านคอยนำเอาความสำเร็จเล็กๆ ที่ท่านเคยประสบความสำเร็จมาแล้ว หรือบางท่านอาจจะมีความสำเร็จใหญ่ๆ ที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะ ให้นำความสำเร็จต่างๆเหล่านั้นมาคอยผลักดันมาคอยสนับสนุนตัวท่านผู้ชมค่ะ ให้ชีวิตของท่านผู้ชม หรือสิ่งที่ท่านผู้ชมเนี่ยกำลังหยิบอยู่กำลังจับอยู่ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ใหม่ใดๆก็ตามนะคะ ให้มีความเคลื่อนไปข้างหน้า ให้มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะ ชาวราศีมีนชาวธาตุน้ำท่านมีโอกาสได้รับความรัก ท่านมีโอกาสได้รับการยอมรับ ได้รับความเชื่อมั่นได้รับความเชื่อถือ จากบุคคลต่างๆ ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร ท่านมักได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โค้ชครูครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ เนื่องจากท่านเองเป็นผู้ที่มีบุญภาวาสนาส่งนั่นเอง โอ้โห ดวงดีเลิศมากๆ ท่านมีโอกาสเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ เกณฑ์การเดินทางในครั้งนี้ปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีนะคะ ท่านอาจจะเดินทางไปด้วยการท่องเที่ยว เดินทางไปด้วยการศึกษา เดินทางไปด้วยเรื่องของธุรกิจการงาน หรือเดินทางไปด้วยเรื่องใดก็ตามนะคะ โอกาสประสบความสำเร็จ และมักได้รับการต้อนรับผลักดันสนับสนุน จากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ซึ่งอยู่ปลายทางค่ะ หยิบจับสิ่งใดก็ตามนะคะ มีชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกลไปทั่วโลก มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี Happy New Year and Merry Christmas!